สายลมหนาวจากมหาสมุทรเหนือ พัดคลื่นให้ซัดกระทบชายฝั่งญี่ปุ่นอย่างต่อเนื่อง เหนือผิวน้ำสีเงินที่สะท้อนแสงอาทิตย์ ชาวประมงกำลังเร่งมือขนถ่ายปลาจากเรือ สู่ตลาดปลาอย่างเร่งด่วน ในบรรดาปลาทะเลที่ผู้คนรู้จักกันทั่วโลก และเป็นปลาที่ผูกพันกับคนญี่ปุ่นมายาวนาน ทั้งในฐานะอาหารเลี้ยงชีวิต และในฐานะตำนานที่บอกเล่าถึงการดิ้นรนอยู่รอดของมนุษย์กับทะเล คลิปนี้ นานาสาระจะพาคุณไปพบกับปลาซาบะ ปลาตระกูลมัคคาเรล ที่มีเกล็ดลายคล้ายฟ้าผ่า ชอบแหวกว่ายมหาสมุทรเป็นฝูงใหญ่ ราวกับผืนผ้าลายเงินที่พลิ้วไหว แต่กว่าที่ปลาซาบะจะกลายเป็นดาวเด่นบนจานซูชิ ที่คนทั่วโลกหลงรัก ในอดีต ปลาซาบะเคยถูกตราหน้าว่าเป็นปลาที่เน่าทั้งเป็น แต่กลับกลายมาเป็นวัตถุดิบชั้นเลิศ ที่ชาวญี่ปุ่นยกย่องให้เป็นหนึ่งในหัวใจของอาหารทะเล โดยเฉพาะในโลกของซูชิและซาชิมิ ความเปลี่ยนแปลงนี้ทั้งจากยุทธศาสตร์ของการพัฒนาวิธีเก็บรักษาอาหาร วัฒนธรรม และภูมิศาสตร์ของผู้คน จากมหาสมุทรแอตแลนติกจนถึงเอเชียตะวันออก และประวัติศาสตร์ที่มาของการเริ่มนำปลาซาบะเข้ามาสู่ประเทศไทยที่ไม่ธรรมดา ในยุคที่โลกยังไม่มีตู้เย็น ปลาซาบะคือหนึ่งในสัตว์น้ำที่เน่าง่ายที่สุด เนื้อของมันมีไขมันสูง และเอนไซม์ย่อยตัวเองอย่างรวดเร็ว หลังจากตายเพียงไม่กี่ชั่วโมง กลิ่นคาวแรงจะเริ่มคลุ้งไปทั่วเรือ จนคนญี่ปุ่นในสมัยเอโดะเรียกมันว่าเนรุสคานะ หรือปลาที่เน่าทั้งเป็น ความยากลำบากนี้กลายเป็นแรงผลักดันให้คนญี่ปุ่นพัฒนาวิธีถนอมอาหาร พวกเขาค้นพบว่าการดองเกลือ การหมักน้ำส้มสายชู หรือการรมควัน จากนั้นจึงเกิดอาหารดั้งเดิมที่ยังคงเป็นที่นิยมจนปัจจุบัน เช่น ซาบะโบซูชิ คือซูชิปลาซาบะแบบเกียวโต และชิเมะซาบะ หรือปลาซาบะดองน้ำส้มสายชู ซึ่งไม่เพียงแต่รักษาความสด แต่ยังเพิ่มรสชาติเปรี้ยวเค็มเฉพาะตัว จนกลายเป็นเอกลักษณ์ของครัวญี่ปุ่นในปัจจุบัน ปลาซาบะที่เราพบในตลาดทุกวันนี้มีอยู่หลายสายพันธุ์ แต่หลักๆ คือ Atlantic Mackerel หรือซาบะนอร์เวย์ และ Pacific Mackerel หรือซาบะญี่ปุ่น ปลาซาบะทั้งสองชนิดต่างเติบโตในน้ำเย็นอุดมสมบูรณ์ทำให้มีไขมันมากเป็นพิเศษ ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่เชฟซูชิทั่วโลกหลงรัก เพราะไขมันจากปลาจะช่วยเพิ่มรสหวานมัน และเนื้อสัมผัสนุ่มลื่น เนื้อปลาซาบะอุดมไปด้วยกรดไขมันโอเมก้า สาม ที่ช่วยลดไขมันในเลือด ป้องกันโรคหัวใจ และบำรุงสมอง หลายประเทศรณรงค์ให้ผู้คนบริโภคปลาซาบะเพื่อสุขภาพ และเนื่องจากมันเติบโตเร็ว และไม่ได้อยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหาร การจับปลาซาบะจึงมีผลกระทบต่อระบบนิเวศน้อยกว่าการล่าปลานักล่าขนาดใหญ่ ซาบะนอร์เวย์หรือ Atlantic mackerel มีลายเส้นคมชัด เนื้อแน่น ไขมันสม่ำเสมอ เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการทำซูชิ หรือซาชิมิ ร้านสะดวกซื้อในญี่ปุ่นมักนำเข้าจากนอร์เวย์ เนื่องจากการจัดการคุณภาพและการแช่แข็งที่ทันสมัย ซาบะญี่ปุ่นรสเข้มกว่า เนื้อแน่นกว่า เหมาะกับการย่างหรือทำซาบะมิโซะต้ม เพราะทนต่อการปรุงสุกที่ใช้เวลา แม้สายพันธุ์ต่างกัน แต่สิ่งที่เหมือนกันคือเสน่ห์ของไขมันที่กระจายทั่วเนื้อ กลิ่นหอมของปลาซาบะจะลอยคลุ้งกระตุ้นความหิวได้เป็นอย่างดี ในเมืองท่าชายฝั่งอย่างคิตะคิวชู หรือคานาซาวะ ชาวบ้านบอกเล่ากันมาว่า ฤดูจับปลาซาบะ คือเทศกาลแห่งชีวิต ท้องฟ้าจะเต็มไปด้วยฝูงนกทะเลที่โฉบลงมากินเศษปลา ในขณะที่ตลาดประมงก็คึกคักด้วยเสียงเจรจา ทุกครอบครัวต่างรอคอยรสชาติแรกของปีซาบะย่างเกลือที่ไขมันเยิ้มจนหยดลงบนถ่านร้อน วัฒนธรรมการกินปลาซาบะจึงไม่ใช่แค่เรื่องของรสชาติ แต่เป็นพิธีกรรมที่เชื่อมคนกับทะเล เด็กๆ จะได้กลิ่นควันรมปลาตั้งแต่เช้า ผู้ใหญ่จะถกเถียงกันถึงความสดของปลาที่เพิ่งจับมาใหม่ และคนชราเล่าถึงความหลังในยุคที่ต้องดองปลาไว้กินในฤดูหนาว ทุกมื้อคือการสืบทอดภูมิปัญญา ที่เริ่มจากความจำเป็น และกลายเป็นความภาคภูมิใจในปัจจุบัน ตำนานปลาซาบะในประเทศไทยมีจุดเริ่มต้นที่ไม่คาดคิด ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก เมื่อโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เชอร์โนบิลในสหภาพโซเวียตระเบิด โลกตะวันตกเกิดความหวาดกลัวต่อการปนเปื้อนรังสีจากอาหาร ส่งผลให้ปลาจากมหาสมุทรแอตแลนติก โดยเฉพาะบริเวณยุโรปเหนือ ราคาตก ประเทศผู้ส่งออกต้องหาตลาดใหม่เพื่อระบายสินค้า ประเทศไทยในตอนนั้น ซึ่งยังไม่คุ้นเคยกับปลาซาบะ ได้กลายเป็นจุดหมายปลายทางสำคัญ ปลาซาบะจากนอร์เวย์ ไอซ์แลนด์ ถูกส่งเข้ามาขายในราคาถูก ผ่านตลาดสด ร้านอาหาร และโรงงานแปรรูป ความอร่อยที่เต็มไปด้วยไขมันและกลิ่นเฉพาะตัว ค่อยๆ ครองใจผู้บริโภคไทย จนทุกวันนี้ซาบะย่างซีอิ๊วหรือซาบะย่างเกลือ กลายเป็นเมนูยอดนิยมตามร้านอาหารญี่ปุ่น และร้านอาหารไทยสมัยใหม่ สำหรับประเทศไทย ในตลาดสดและห้างสรรพสินค้า เราจะพบซาบะแช่แข็งจากนอร์เวย์ วางขายเคียงคู่ปลาทะเลพื้นบ้าน อย่างปลาทูและปลากระพง สะท้อนถึงการผสมผสานของวัฒนธรรมการกินที่ก้าวข้ามพรมแดน แม้ปลาซาบะธรรมชาติจะมีเสน่ห์เรื่องรสชาติ แต่ก็มีความเสี่ยง โดยเฉพาะจากพยาธิที่อาจทำให้เกิดอาการแพ้หรือปวดท้องรุนแรงได้ การแช่แข็งช่วยลดความเสี่ยงได้ แต่ไม่อาจกำจัดได้หมด ความต้องการปลาซาบะที่ปลอดภัย และมีคุณภาพสม่ำเสมอ จึงนำไปสู่การพัฒนาฟาร์มเพาะเลี้ยง ปลาซาบะที่เลี้ยงในฟาร์ม สามารถควบคุมทั้งสภาพแวดล้อม และปริมาณไขมันของปลา ทำให้รสชาติใกล้เคียงธรรมชาติ แต่ปลอดภัยกว่า นอกจากนี้ยังตอบโจทย์ตลาดที่ต้องการปลาสดตลอดปี ไม่ต้องพึ่งฤดูกาลตามความแปรปรวนของมหาสมุทรเพียงอย่างเดียว ปัจจุบัน ญี่ปุ่น นอร์เวย์ และเกาหลีใต้ ต่างลงทุนในฟาร์มซาบะขนาดใหญ่ เพื่อรักษาสมดุลระหว่างการอนุรักษ์ทางทะเล กับความต้องการของผู้บริโภค หนึ่งในความหลงใหลของคนญี่ปุ่น คือการแสวงหาความสมบูรณ์แบบ แม้แต่เรื่องปลาซาบะก็ไม่เว้น ในตลาดปลาดังเช่นตลาดโทโยสึโตเกียว จะมีเครื่องมือวัดปริมาณไขมันแบบดิจิตอลสำหรับปลาซาบะโดยเฉพาะ เพียงสอดหัววัดเข้าไปในเนื้อปลา เครื่องจะรายงานเปอร์เซ็นต์ไขมันอย่างแม่นยำในไม่กี่วินาที เชฟญี่ปุ่นจะใช้ข้อมูลนี้เพื่อตัดสินใจว่าจะนำปลาตัวนั้นไปทำเมนูใด ปลาซาบะที่มีไขมันมากเหมาะกับการทำซาชิมิ หรือย่างเกลือ ส่วนปลาซาบะที่มีไขมันน้อย จะดองน้ำส้มสายชูเพื่อเพิ่มรสชาติ นี่คือตัวอย่างของการผสมผสานวิทยาศาสตร์ เข้ากับศิลปะการปรุงอาหาร ที่ทำให้ซาบะกลายเป็นอาหารระดับโลกได้อย่างน่าภาคภูมิใจ ตำนานปลาซาบะคือเรื่องราวของการปรับตัวทั้งของปลาเองที่ต้องว่ายข้ามมหาสมุทรเพื่อหาน่านน้ำเย็นอุดมสมบูรณ์ และมนุษย์ที่เรียนรู้จะรักษาความสดของปลาซาบะจากรุ่นสู่รุ่น ตั้งแต่หมักเกลือ ดองด้วยน้ำส้มสายชู จนถึงเทคโนโลยีแช่แข็งขั้นสูง ทุกขั้นตอนคือบทเรียนว่า ความพยายามของคนสามารถเปลี่ยนสิ่งที่เน่าเสียง่าย ให้กลายเป็นตำนานที่ยั่งยืน เมื่อคุณนั่งลงหน้าจานซาบะย่างเกลือ ไขมันที่ซึมลงบนข้าวสวยร้อนๆ ไม่ได้เป็นเพียงรสชาติอร่อย แต่คือรสชาติของประวัติศาสตร์ เรื่องราวของทะเลเหนือ และภูมิปัญญาของมนุษย์ที่ไม่ยอมแพ้ต่อกาลเวลา ปลาซาบะอาจเคยถูกเรียกว่าปลาที่เน่าทั้งเป็น จากฝั่งญี่ปุ่นที่ต้องหาวิธีถนอมอาหาร สู่ประเทศไทยที่ได้รู้จักปลาซาบะ เพราะโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ระเบิด ปลาชนิดนี้พิสูจน์ให้เห็นว่า อาหารคือประวัติศาสตร์ที่มีชีวิต ทุกคำที่เราลิ้มรส และในทุกหยดน้ำมันที่เยิ้มออกมาจากเนื้อปลา ยังมีเสียงกระซิบของคลื่นที่บอกว่าตำนานของปลาซาบะจะยังคงว่ายต่อไปไม่สิ้นสุด หากคุณชอบคลิป โปรดช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนานาสาระด้วยนะครับ ขอบคุณครับ